เจ็บไหมครับลูกเจ็บไหม เดี๋ยวก็ดีนะ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ พ่อนวดเบาๆหน่อย โอ้เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะลูกนะ ดีขึ้นยัง ดีขึ้นแล้วเนาะ
บวม
ยังบวมอยู่ โอ้ยบวมบวม เจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหมครับ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ดูทำตา เดี๋ยวก็หายเนาะ หายเนาะโอเคไหม หายไหมครับ โอ้ครับ ฝนตกด้วยนะคะวันนี้ ไปลุกดิ ลุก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 ไหวไหม ลุกครับ ลุก
ลุก
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ ที่เป็นห่วงผมนะครับ ขอบคุณครับยัง
ครับ
ครับยัง ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงผมครับ ไปลูก ตามพ่อไป